สวัสดีนะคะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการเรียนการสอนในวิชาการงานอาชีพระดับประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องการประกอบ การจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่ม หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ อาหารและโภชนาการ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของการประกอบ การจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่ม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนสามารถอธิบายการทำงานแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการ นักเรียนสามารถรับผิดชอบหน้าที่และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน นักเรียนสามารถปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านและท่อง conversation นะคะ Are you ready? Let's go!
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาฝึ ท่องคำศัพท์ในบทเรียนกันก่อนนะคะ อ่านพร้อมกันสองครั้ง Repeat after me.
Number one. Food. Food.
แปลว่า อาหาร
Number two. Strong. Strong.
แปลว่า แข็งแรง
Number three. Manners. Manners.
แปลว่า มารยาท
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาความรู้ที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนในเรื่องของการเตรียมและการประกอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกในครอบครัว การเตรียมและการประกอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ เป็นงานบริการให้สมาชิกในครอบครัวที่นักเรียนสามารถทำได้และทำให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานของที่มีประโยชน์ ช่วงลับสมอง นักเรียนทราบไหมคะว่าผักตำลึงมีประโยชน์อย่างไรตำลึงช่วยบำรุงสายตาและยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีด้วยค่ะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การประกอบอาหารและเครื่องดื่มเพื่อรับประทานนะคะ นอกจากจะต้องเลือกซื้อวัตถุดิบที่สดใหม่และประกอบอาหารอย่างถูกอนามัยแล้ว เราต้องรู้จักสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอาหารจากวัตถุดิบจนกระทั่งสุกนะคะ ชิมรสชาติว่าพอดีหรือไม่ ถ้าไม่พอดีเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไร เพื่อให้ได้อาหารที่ดีมีประโยชน์ รสชาติอร่อย และปลอดภัยสำหรับการบริโภค ครูมีคำถามนะคะนักเรียน นักเรียนหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้ากันเป็นไหมคะ หรือบ้านของนักเรียนคนใดยังมีการหุงข้าวแบบการหุงข้าวแบบเช็ดน้ำ หรือการหุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำอยู่บ้างไหมคะ คุณครูเดาว่าในปัจจุบันนี้นะคะ นักเรียนคงจะหุงข้าวกันเป็นเกือบทุกคน และส่วนใหญ่นะคะที่บ้านของนักเรียน น่าจะเป็นหม้อข้าวไฟฟ้า เป็นการหุงข้าวแบบหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะ การหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เราจะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เริ่มจากข้าวสาร น้ำสะอาด และหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่าวิธีการหุงข้าวแบบหม้อหุงข้าวไฟฟ้าทำได้อย่างไรนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ใช้ถ้วยตวงตักข้าวสารที่เราจะหุงใส่หม้อชั้นในของหม้อหุงข้าวตามต้องการ โดยไม่เกินปริมาณที่กำหนดไว้ในคู่มือการใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแต่ละเครื่อง สอง ซาวข้าวในน้ำสะอาดให้หมดฝุ่น จากนั้นนำน้ำซาวข้าวเททิ้งนะคะ ต่อมาข้อที่สาม เทน้ำสะอาดใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ให้มีปริมาณน้ำตามที่กำหนดไว้ในคู่มือ หรือใช้วิธีคาดคะเนคร่าวๆดังนี้ นักเรียนดูนะคะ ข้าวหอมมะลิใหม่ เราจะใส่น้ำประมาณหนึ่งข้อนิ้ว หนึ่งข้อนิ้วมือนะคะ คือนิ้วชี้นะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ เราจะใส่น้ำสูงประมาณสองข้อนิ้วนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเพื่ออะไรนะคะ ข้าวหอมมะลิใหม่เนี่ย เราจะใส่น้ำค่อนข้างน้อย นักเรียนสังเกตดูนะคะ ส่วนข้าวหอมมะลิเก่า เราจะใส่น้ำค่อนข้างมาก ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ เช็ดด้านนอกของหม้อชั้นในให้แห้ง แล้วนำหม้อชั้นในวางลงในหม้อชั้นนอกนะคะ ปิดฝาหม้อ เสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว แล้วกดสวิตช์ไฟให้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าทำงาน ค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาดูนะคะ เมนูอาหารง่ายๆที่เราสามารถทำเองกันได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามาลองทำไข่ตุ๋นกันดูนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงในการทำไข่ตุ๋นมีดังนี้นะคะนักเรียน ไข่ไก่หรือไข่เป็ดสองฟอง น้ำปลาสองช้อนชา น้ำสะอาดครึ่งถ้วยตวง กระเทียมเจียวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผักชีหรือต้นหอมซอยนะคะ ต่อมามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำไข่ตุ๋น ลังถึง ถ้วยอลูมิเนียมหรือถ้วยสแตนเลส หรือถ้วยกระเบื้องนะคะ ส้อม เขียง มีด จาน ถ้วยตวงของเหลว หรือช้อนตวง ต่อมาเรามาดูวิธีการทำนะคะ หนึ่ง ล้างไข่ไก่หรือไข่เป็ดให้สะอาด สอง ตอกไข่ใส่ถ้วยและใช้ส้อมคนไข่แดงและไข่ขาวให้รวมกันเป็นเนื้อเดียว สาม เติมน้ำและน้ำปลา คนรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกับไข่ สี่ วางถ้วยไข่ลงในลังถึงนึ่ง โดยใช้ไฟแรงประมาณ ยี่สิบ นาที ห้า ยกถ้วยไข่ตุ๋นออกจากลังถึง โรยหน้าด้วยผักชีหรือต้นหอมซอย และกระเทียมเจียว เอาละค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีความรู้มาเสริมความรู้นะคะ ในเรื่องของลังถึง ลังถึงคืออะไรนะคะ ลังถึงคือภาชนะสำหรับนึ่งของ ทำด้วยโลหะ มีลักษณะกลมคล้ายหม้อ ซ้อนกันเป็นชั้นๆ สองถึงสาม ชั้น ชั้นล่างนะคะ เอาไว้ใส่น้ำสำหรับต้มให้ร้อน ส่วนชั้นที่สองที่ซ้อนที่ก้นจะมีรูนะคะ เพื่อให้ไอน้ำร้อนผ่าน ให้ของในชั้นที่สองสุก มีฝาครอบคล้ายฝาชี ตามภาพตัวอย่างค่ะ ค่ะ คุณครูสอนนักเรียนทำไข่ตุ๋นแล้วหนึ่งเมนูใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาทำเรื่องของน้ำผลไม้กันบ้างค่ะ เรามาลองทำน้ำแตงโมกันดูนะคะ ส่วนผสมในการทำน้ำแตงโมมีดังนี้ค่ะ เนื้อแตงโมหั่นละเอียด สองถ้วยตวง น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง น้ำสะอาด ห้า เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง เกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ อุปกรณ์ในการทำน้ำแตงโมนะคะ ได้แก่หม้อ ทัพพี เขียงพลาสติก มีด ถ้วยตวงของเหลว ถ้วยตวงของแห้ง ช้อนตวง ผ้าขาวบาง แก้วใส่น้ำ ต่อมาเรามาดูวิธีการทำน้ำแตงโมนะคะ ข้อแรกเลย ใส่เนื้อแตงโมหั่นละเอียดในผ้าขาวบาง รวบชายผ้าขาวบาง คั้นเอาแต่น้ำและแยกกากออก สอง ผสมน้ำแตงโมกับน้ำเปล่า รวมกันนำขึ้นตั้งไฟพอเดือด เติมน้ำตาลทรายและเกลือป่น คนให้เข้ากัน ต้มพอประมาณ ประมาณ ห้า นาที ยกขึ้นกรองด้วยผ้าขาวบาง ทิ้งไว้ให้เย็น สาม ตักน้ำแข็งลงในแก้ว แล้วเทน้ำแตงโมลงไป ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มกันนะคะ การจัดตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มเป็นงานศิลปะ ที่ทำให้อาหารและเครื่องดื่มมีความสวยงามและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราสามารถทำได้หลากหลายวิธีดังนี้ การจัดตกแต่งอาหารนะคะ ให้สวยงามน่ารับประทาน นักเรียนดูตามภาพนะคะ คือการแกะสลักผักและผลไม้เพื่อใช้ในการตกแต่งอาหาร นักเรียนสังเกตดูนะคะ ฝีมือนะคะ ในการแกะสลักผักและผลไม้ จะมีความประณีตอ่อนช้อย และมีความสวยงามเป็นพิเศษ นอกจากการแกะสลักผักหรือผลไม้ในการนำมาจัดตกแต่งอาหารแล้วนะคะ เรายังสามารถนำข้าวสวยนะคะ นำมากดอัดลงในพิมพ์หรือแม่พิมพ์ที่มีรูปร่างต่างๆ วางคว่ำลงในจานหรือเคาะข้าวออก เราจะได้ก้อนข้าวที่มีความสวยงามตามรูปทรงที่เราต้องการนะคะ อันนี้นักเรียนดูวิธีการจัดตกแต่ง เราใช้หลักการของศิลปะ เพื่อทำให้อาหารที่เรารับประทานมีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราพูดถึงเครื่องดื่ม แก้วเครื่องดื่มเราสามารถตกแต่งได้นะคะ หลากหลายวิธี เช่นเราอาจจะนำดอกไม้หรือผลไม้ที่เป็นชนิดเดียวกับเครื่องดื่ม นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสียบไว้ที่ปากแก้ว หรือเราสามารถจัดตกแต่งนะคะ แก้วเครื่องดื่มของเราโดยการวางดอกไม้ วางดอกกล้วยไม้ หรือแม้แต่ชิ้นผลไม้ เพื่อทำให้เครื่องดื่มของเรานั้นมีความสวยงาม ดึงดูด และมีรสชาติในเพิ่มความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นักเรียนคะ เครื่องดื่ม บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เสิร์ฟในลักษณะของภาชนะที่เป็นแก้ว เราอาจจะเสิร์ฟนะคะในภาชนะที่เป็นอ่างเครื่องดื่มนะคะ อ่างเครื่องดื่มผลไม้ เราสามารถตกแต่งด้วยผลไม้ชนิดต่างๆ เราอาจจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆ หรือหั่นให้มีความสวยงาม แล้วนำใส่ลงไปในอ่างเครื่องดื่ม เพื่อทำให้เครื่องดื่มมีความสวยงามและน่ารับประทานมีความแปลกตามากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปความรู้ในสัปดาห์นี้ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการประกอบอาหารนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการทำไข่ตุ๋นที่นักเรียนสามารถทำได้ หรือแม้แต่น้ำแตงโมนะคะ หรือน้ำผลไม้อะไรก็ตามที่เราสามารถหาได้ในครัวเรือนของเรา เราสามารถนำมาทำเพื่อเป็นการบริการและเป็นการเสิร์ฟให้กับคนในครอบครัวนะคะ ต่อมาเรามาช่วยกันสรุปความรู้นะคะในบทเรียนในครั้งนี้ การเตรียมการประกอบอาหารนะคะ และเครื่องดื่มเป็นงานบริการสำหรับสมาชิกในครอบครัว เราควรจะต้องทำอย่างถูกวิธี ต้องมีการวางแผน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย รู้จักปรุงอาหารและเครื่องดื่ม อย่างสงวนคุณค่า และที่ขาดไม่ได้นะคะ เราควรจะจัดและตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มให้มีความน่ารับประทานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเครื่องปรุงในการทำไข่ตุ๋น โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิด พร้อมตกแต่งให้สวยงามตามตัวอย่าง นักเรียนคะไข่ตุ๋นในบทเรียนที่คุณครูสอน นักเรียนสามารถคิดนะคะ ไข่ตุ๋นในแบบของนักเรียนได้นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้นำความชอบในเรื่องของการปรุงอาหารในการประกอบอาหารมาใช้ในการทำไข่ตุ๋นของนักเรียนได้เลยค่ะ ตามตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะส่งงานทุกครั้งนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ครบทุกครั้งก่อนส่งด้วยนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่สามารถทำอาหารเองได้ มีความสามารถในเรื่องของการทำอาหาร ถ้านักเรียนอยากจะโชว์นะคะ การทำไข่ตุ๋นของนักเรียน นักเรียนสามารถทำได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพไข่ตุ๋นและภาพตอนที่นักเรียนกำลังทำส่งมาเพื่อแชร์ให้คุณครูได้ดูนะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้คุณครูให้นักเรียนทำตามความชอบตามความสะดวกเลยนะคะ เราไม่บังคับค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพตนเองและบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะ โดยการที่เราออกจากบ้านทุกครั้งเราต้องสวมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์และสเปรย์แอลกอฮอล์ในการดูแลรักษานะคะ ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ See you again next time. Goodbye.